ทุกวันนี้ที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการทํางานสแสวงหาทรัพย์สินเงินทองกันมากมายและเราจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะอยู่ดีๆกับเราตลอดไปเรามั่นใจอะไรไม่ได้เลยเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตาม เราก็จะต้องสูญเสียมันไปทั้งหมดแม้แต่คนที่เรารักทุกคนจะต้องจากกันไม่วันใดก็วันหนึ่งอีกไม่เกินสี่สิบปีนับจากนี้พวกเราทุกคนก็จะต้องตายจากกันแล้วสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นหรือแม้กระทั่งผมเส้นเดียวเราก็เอาไปไม่ได้แล้วอะไรละ่ะ ที่จะเป็นเครื่องการันตีชีวิตของเราว่าหลังจากความตายเราจะขึ้นสูงหรือเราจะลงต่ำเราจะไปซ้ายหรือเราจะมาขวาตายแล้วเราจะไปไหนสุขทุกอย่างไรใครรู้ได้นอกจากกฎแห่งกรรม